ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับผมนพลมาเด็กเย่นะครับผมรอบที่แล้วนะฮะเรามากับทางน้องแบ็คนะครับผมรอบนี้ผมก็มาโซโล่เดี่ยวคนเดียวเลยก็คือว่าของมันเพิ่งลงจริงๆนะฮะก็เลยว่าจะมารีวิวว่าไอ้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะก็หลักๆเลยจะเป็น capacity สามตันนะครับผมยกสูงห้าเมตรทั้งหมดแต่มันจะต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้นเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกันว่าแต่ละเครื่องยนต์มันเป็นอะไรบ้าง อันนี้แบบโคตรสุ่มเลยนะ <laughs> ยังไม่รู้เลยจอดตรงไหนมันเป็นเครื่องอะไรบ้าง อ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง อ่า นี่นะครับผม เครื่อง isuzu นะครับผม นี่ ซี สอง สี่ ศูนย์ isuzu เห็นไหม ป้ายก็จะมีบอกเลย อ่า ก็จะเขียนว่า Make in Japan เลย ตัวนี้มันนำเข้าจากญี่ปุ่นเพื่อไปประกอบเลยนะครับ ทุกยงทุกอย่างก็ใหม่มากนะครับผม ก็ลองดูกันได้ เห็นไหมเห็นไหม อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูคันต่อไป เวลากดนะครับผมอย่าลืมนะผมเวลาไปที่ไหนผมก็จะแนะนำลูกค้ากดเข้ามา แล้วก็ปิดลงนะครับผมไม่งั้นหักแน่นอน อ่า เรามาดูเครื่องถัดไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีเครื่อง Multi-X เครื่องชิงชายมาอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานไม่ได้หนักมาก อ๋อ นี่ก็ isuzu อีกเหมือนกันนะ ผม Make in Japan เหมือนกัน อ่าตัวนี้ต้องการไปเสนอราคาก็ติดต่อพวกเราได้ครับทุกอย่างใหม่หมดนะครับผมในตรงไลตัสเนี่ยปั๊มอ่าปั๊ม fuel ปั๊มน้ำมันก็เป็นของ isuzu เลย ตัวนี้มีฟังก์ชันตัว Side Shift ด้วยนะครับผมถ้าไทยๆก็เรียกสไลด์ซ้ายขวานั่นเอง สามารถ control ข้างบนได้เลยเผื่อบางทีเราอ่าไอ้นี่ไม่ตรง ขยับรถไม่ตรงกับพาเลทนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องอะไรหนอไว้ติด อ่า นี่ก็ isuzu เหมือนกันนะครับผม ซี สอง สี่ ศูนย์ นะครับผมเหมาะสมกับรุ่น สาม ตันเนาะ ถามว่าทำไมเราไม่ค่อยเอา สอง ตัน ห้า เข้ามานะครับเพราะว่าบางที มัน มันเพิ่มตังค์อีกนิดเดียวอ่ะมันได้ สาม ตันแล้วอ่ะเราก็อยากขาย สาม ตันให้ลูกค้ามากกว่า ทำไมมันดูมันแคบลงเรื่อยๆนะครับผม ดูโอ้ยโอ้ยเข้าได้แล้วนะครับ อ่านี่เป็นเครื่องชิงชายแล้วนะฮะผมก็เป็นเครื่องอ่าจากจีนนะครับผมก็อันดับต้นๆของจีนเขานะฮะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมมันอยู่ที่ลูกค้าติดแบรนด์หรือเปล่านะครับผมเพราะอะไหล่ทุกตัวเราก็มีหมดนะกองโครงกองเครื่องไดชาร์จไดสตาร์ทอะไรพวกนี้เราก็ มีครับมีมีหมดเลย ตัวไดสตาร์ทตัวไดชาร์จนะครับชาร์จเข้าแบตเตอรี่พวกนี้ก็มี ดูดูดูเกียร์น้ำมันบงน้ำมันเบรกนะครับผมก็ใหม่ครับใหม่ ถามว่าปัญหามีปัญหาไหมมันรถใหม่อะเนาะมันก็ปัญหาก็น้อย น้อยกว่ารถมือสองแล้วมือสองมีปัญหาไหมมันก็อยู่ที่เลือกอะเนาะครับ ถ้าเลือกรุ่นที่ดีหน่อยก็ปัญหาก็จะน้อยลงเนาะ อ่ะเรามาดูอีกคันคันนี้ผมต้องอนุญาตข้ามมาฝั่งนี้เลย เดี๋ยว อาจจะหมุนมาทางนี้นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าคันนี้ก็จะเป็นของ isuzu ขออภัยที่ อ่าต้องให้ ตากล้องนะครับช่วยดึงฟิล์มฝั่งนู้นออกหน่อยนะครับใช่เลย โอเคนี่ก็ isuzu นะครับผม อ่า สี่สองสี่ศูนย์ เหมือนที่บอกไว้นะครับผมมันก็เครื่องพวกตัวเดียวกับพวกอ่า โคมัสุ ที ซี เอ็ม ที่เขาใส่กันเนาะ ก็ราคามันก็ลองสอบถามกันได้ครับ เพราะเราก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้งานของที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็บริการที่ดีที่สุดจาก Multi-X นะครับผม อ่ะปิดคราวนี้เดี๋ยวมาสรุปนะครับผม แต่กล้องต้องหมุนมาทางนี้เลยนะครับ อ่าเพราะผมจะเดินมาทางนี้นะครับ หมุนมาทางนี้ครับผม อ่านะครับ <laughs> สั่งด้วยนะครับผม ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลาส่งของส่งอะไรเราก็จะมีพวกแรปโฟมอย่างนี้มาให้นะครับผมหลังคงหลังคาก็ มีไฟแฟลชไฟอ่า แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็หลังคาก็จะเป็นแบบทึบหน่อยทึบในที่นี้ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นเลยเลยมันจะมีโปร่งแสงอยู่เห็นไหมฮะแต่ทึบในนี้ก็เพื่อเมืองไทยมันเมืองร้อนก็ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ถ้าเป็นหลังคาที่โปร่งๆอะก็ต้องไปหาอะไรมาคุมอยู่ดีนะฮะแต่นี่เราใส่อย่างนี้ให้ดูดีมีสกุลมากๆเลย อ่ายังไงก็ฝากเจ้าตัว MultiX Forklift นะครับผมเครื่อง Isuzu Made in Japan เครื่องชิงชัย by Multi-X นะครับผมยังไงก็ติดตามพวกเราได้นะครับผมไม่ว่าจะขอราคาตัว อ่าตัวโฟล์คลิฟต์ตัว hand pallet ตัว แปดพันสองร้อย ตัว อ่าพวกสองร้อยกิโลตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ติดต่อพวกเรามาได้พวกเราก็พร้อมยินดีบริการพร้อมกับทีมงานจัดส่งอย่างมืออาชีพนะครับผมรถเราจะเป็นรถลิฟต์ด้วยลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเอาของไปส่งใหญ่แล้วต้องหาเครนหาคนช่วยไหมไม่จำเป็นนะครับผมรถเรามีรถลิฟต์ท้ายอยู่แล้วสามารถขึ้นลงได้โดยใช้งานแค่คนเดียวได้เลยแล้วก็ทีมงานเวลาไปก็จะไปอธิบายมี step นะครับผมเพราะเรามี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เราก็จะมี step การส่งรถนะครับผม step ความพึงพอใจของลูกค้านะครับผม ไม่พอใจอะไรติเตียนกันเข้ามาได้เลยครับเพราะว่าทาง Multi-X ก็พร้อมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเพื่อความสบายใจของลูกค้าแล้วก็เพื่อความคุ้มค่าของเงินที่จ่ายให้ทางพวกเรานะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ